สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันสี่ทุ่มนะคะ คือวันอังคารค่ะ วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ คุณแพรณทิพย์ประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนละค่ะที่นักลงทุนจับตากันเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการที่จะส่งสัญญาณว่าการเลือกตั้งในช่วงปลายปีนี้พฤศจิกายนสุดท้ายแล้วจะเป็นคู่ท้าชิงคู่ไหนนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คาดการณ์กันว่าในด้านของการแข่งขันนั้นน่าจะมาจากผู้นำของทั้งสองพรรคนั่นก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งกำลังครองตำแหน่งอยู่ณปัจจุบันค่ะศึกเลือกตั้ง Super Tuesday ในคืนนี้นะคะจะเป็นศึกชี้ชะตาคู่ท้าชิงเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนค่ะซึ่งถือเป็นวันที่สหรัฐอเมริกาในค่ำคืนวันนี้นะคะจะมีการเลือกตั้ง Primary พร้อมกันถึง สิบห้า รัฐและหนึ่งดินแดนในความปกครองก็คืออเมริกันซามัวและผลการเลือกตั้งในวันนี้จะถือเป็นผลชี้ขาดว่าใครจะเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันในการสู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยผลเลือกตั้ง Primary ในรัฐที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์ต่างก็มีคะแนนนำหน้าคู่แข่งในพรรคของตนเองจึงคาดการณ์ว่าน่าจะมีแนวโน้มที่จะเป็นการรีแมตช์คู่ชิงประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างอดีตประธานาธิบดีอย่างใดโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างคุณไบเดนและคุณทรัมป์นะคะในศึกเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือเรื่องของอายุค่ะซึ่งณปัจจุบันคุณทรัมป์เองมีอายุประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ปีส่วนทางด้านของคุณไบเดนนะคะมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีถือเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วหลายคนค่อนข้างกังวลใจทั้งด้านอายุและก็สุขภาพด้วยนะคะโดยความกังวลใจนี้สะท้อนผ่านผลการสำรวจของ New York Times และ Siena College ค่ะที่ระบุบอกว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้รับคะแนนนิยมจากชาวอเมริกันผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งสูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับคะแนนนิยมเพียงแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากชาวอเมริกันนั้นมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของประธานาธิบดีไบเดนและไม่ค่อยพอใจต่อการบริหารประเทศในช่วงที่ผ่านมารวมทั้งนโยบายในการที่มีการสนับสนุนอิสราเอลซึ่งกำลังทำสงครามกับกลุ่มฮามาสและก็ส่งผลทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตจำนวนมากในขณะเดียวกันนะคะ คุณไบเดนเองเนี่ยถ้าหากว่ามองในแง่ของความได้เปรียบกับมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้เนี่ยก็มองว่าเขาน่าจะได้เปรียบค่ะเพราะว่าเขาได้รับเงินทุนสนับสนุนการเลือกตั้งจากกลุ่มทุนต่างๆในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังเผชิญกับคดีความอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญระดับโลกเลยนะคะ ตอนนี้ทุกประเทศเองก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าต้องดูเรื่องของนโยบายทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะจีนเองเชื่อว่าตอนนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ต้องตั้งรับให้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ขณะที่ทางการจีนเองค่ะล่าสุดก็มีการประกาศนะคะว่าขอตั้งเป้า จี ดี พี หรือว่าการเติบโตในปีนี้ปี หกเจ็ด อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกันนี้ก็จะมีการออกบอนด์พิเศษนะคะมูลค่ามากถึง หนึ่ง ล้านล้านหยวนค่ะ โดยรัฐบาลจีนค่ะได้เปิดเผยรายงานการทำงานของรัฐบาลนะคะหรือว่า Government Work Report ค่ะระบุว่าจีนได้กำหนดเป้าหมายการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี นะคะไว้ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากที่ปีที่แล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจจีนขยายตัวได้ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายอย่างเป็นทางการที่รัฐบาลจีนกำหนดเอาไว้นะคะที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในภาพรวมนั้นถือว่าช้ากว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์นะคะ เนื่องจากโดนฉุดรั้งจากภาวะตกต่ำในภาคอสังหาริมทรัพย์และการส่งออกด้วยค่ะ และพร้อมกันนี้จีนเองก็มีการกำหนดเป้าหมายการขาดดุลงบประมาณทางการคลังนะคะเอาไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สำหรับปี หกเจ็ด ซึ่งน้อยกว่าระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วค่ะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีของจีนนะคะนายหลี่เฉียงระบุว่าจีนนั้นจะตั้งเป้าหมายการเติบโตของเศรษฐกิจที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ แล้วก็จะทำงานนะคะเพื่อพลิกโฉมรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศ ควบคุมศักยภาพทางอุตสาหกรรมไม่ให้มากเกินไป ลดความเสี่ยงในภาคอสังหาริมทรัพย์ และลดการใช้จ่ายที่ไม่เป็นประโยชน์ของรัฐบาลท้องถิ่น และจีนค่ะวางแผนว่าจะออกพันธบัตรรัฐบาลพิเศษที่มีอายุยาวนานพิเศษนะคะมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านหยวน หรือว่าคิดเป็นเงิน หนึ่งจุดสามเก้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพื่อใช้สนับสนุนโครงการต่างๆ ตามแผนยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ซึ่งจะไม่ถูกรวมอยู่ในงบประมาณปีนี้ค่ะ ส่วนโควต้าการออกพันธบัตรพิเศษสำหรับรัฐบาลท้องถิ่นนะคะ ถูกกำหนดเอาไว้ค่ะ ที่ สามจุดเก้า ล้านล้านหยวนในปีนี้ เทียบกับปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ สามจุดแปด ล้านล้านหยวนค่ะ
เศรษฐกิจจีนนะคะเป็นที่จับตากันเป็นพิเศษแล้วค่ะเพราะว่าถ้าหากว่ามีการฟื้นตัวก็จะหนุนนำทำให้ภาวะเศรษฐกิจโลกนั้นปรับตัวดีขึ้นความต้องการใช้สินค้าต่างๆก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของสิงคโปร์กันบ้างอันนี้เป็นประเด็นนะคะที่กลายเป็นรูปแบบของเศรษฐกิจใหม่นั่นก็คือรูปแบบของเศรษฐกิจคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะที่พูดถึงนี้นะคะนั่นก็คือทางด้านของประเทศสิงคโปร์ค่ะหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะในการจัดคอนเสิร์ตที่เอาใจสาย Swiftie นะคะหรือว่าคอนเสิร์ตของคุณเทเลอร์สวิฟต์นั่นเอง ปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์จากบรรดาสมาชิกนะคะ ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าในกรณีดังกล่าวที่มีการผูกขาดคอนเสิร์ตนั้น เป็นการมุ่งร้ายต่อประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ คุณลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ค่ะ ได้มีการแถลงข่าวณเมืองเมลเบิร์นนะคะ เปิดเผยถึงกรณีที่รัฐบาลสิงคโปร์ทำข้อตกลงพิเศษกับ Taylor Swift ซูเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของวงการเพลง ให้เลือกสิงคโปร์เนี่ยเป็นที่จัดคอนเสิร์ตเพียงแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบุบอกว่าไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายต่อประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากข้อตกลงนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากจนหลายประเทศอยากจะนำไปเป็นแบบอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้ทางการสิงคโปร์ได้ออกมายอมรับค่ะว่าได้ให้เงินสนับสนุน Taylor Swift ในการจัดคอนเสิร์ตในสิงคโปร์จริง หลังจากมีกระแสว่าคุณเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ ได้มีการระบุถึงการจัดคอนเสิร์ตในสิงคโปร์ว่าสิงคโปร์นั้นมอบเงินอุดหนุนโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องจัดเพียงแค่สิงคโปร์ประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับสมาชิกสภานิติบัญญัติรายหนึ่งของฟิลิปปินส์ค่ะ จนกระทั่งออกมาระบุถึงการกระทำดังกล่าวว่าไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนบ้านที่ดีควรทำนะคะ คณะกรรมการท่องเที่ยวและกระทรวงวัฒนธรรมของสิงคโปร์กล่าวว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ได้รับจากการจัดคอนเสิร์ตให้แฟนคลับสวิฟตี้จำนวน หก รอบ บัตรขายหมดทุกรอบค่ะ และก็ดันยอดจองโรงแรมในสิงคโปร์ในเดือนมีนาคมเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สายบินการบินแห่งชาตินะคะของสิงคโปร์ สิงคโปร์แอร์ไลน์เอง รวมไปถึงสายการบินราคาประหยัดอย่างสกู๊ตออกมาเปิดเผยกับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ว่า ความต้องการเที่ยวบินและยอดจำหน่ายตั๋วเครื่องบินมายังสิงคโปร์ในเดือนมีนาคมนั้นปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน โดยคุณเทเลอร์ สวิฟต์นั้นจะจัดทัวร์คอนเสิร์ตเพียงแค่ สาม ประเทศในเอเชียแปซิฟิกเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง ออสเตรเลีย และ สาม สิงคโปร์ค่ะ
ประเด็นเรื่องการจัดคอนเสิร์ต Taylor Swift ที่สิงคโปร์นั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ถ้ามองข้ามเรื่องความ sensitive ในแง่การเมืองอะไรก็ตามออกไปเนี่ยถือว่าเป็นโมเดลทางธุรกิจที่หลายประเทศเองอยากทำให้ได้บ้าง
อืม
เพราะว่าฐานแฟนคลับในแง่ของศิลปินหรือว่าดนตรีนั้นค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
เนื่องจากคอนเสิร์ต Taylor Swift ไปที่ไหนบัตรเกลี้ยงทุกที่จริงๆนะคะกลับมาดูที่บ้านเรากันบ้างค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆบ้านเราปีนี้คอนเสิร์ตต่างประเทศมาค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะสายเกาหลีนะคะแต่ในแง่เศรษฐกิจเงินเฟ้อล่าสุดค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าติดลบนะคะ ต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่ห้าแล้วค่ะ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเงินเฟ้อทั่วไปบ้านเราติดลบที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็คาดว่าไตรมาสแรกของปีนี้จะยังคงติดลบนะคะที่ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค กระทรวงพาณิชย์นะคะเปิดเผยค่ะ บอกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปหรือว่า ซี พี ไอ หรือว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปีนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ จ็ดจุดสองสอง ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ จากที่ตลาดคาดว่าจะลดลงไปที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นการปรับตัวลดลงหรือว่าติดลบต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่ห้าแล้วด้วยนะคะ หลังจากที่ราคาอาหารสดทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ผักสดนั้นลดลงจากปริมาณผลผลิตนะคะ เข้าสู่ตลาดจำนวนมาก รวมถึงราคาของน้ำมันดีเซล แล้วก็ค่ากระแสไฟฟ้านะคะ ที่ต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว จากผลของมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพของภาครัฐ ประกอบกับฐานที่สูงในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วด้วยค่ะทั้งนี้นะคะมองภาพรวมค่ะ ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไป เฉลี่ย สอง เดือนแรกปีนี้นะคะ คือมกราคมกุมภาที่ผ่านมาลดลงไปแล้วนะคะ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือว่า Core ซี พี ไอ หรือว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเงินเฟ้อพื้นฐานเฉลี่ย สอง เดือนแรกของปีนี้นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะทางด้านของคุณพูนพงษ์นายนาภากร ผู้อำนวยการสนคนะคะ คาดการณ์ค่ะ บอกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ยังมีแนวโน้มว่าจะลดลงต่อเนื่องนะคะ คาดว่าน่าจะติดลบค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยาวๆไปถึงเดือนเมษายนนะคะ แล้วจะกลับมาเป็นบวกได้อีกครั้งก็พฤษภาคมเลยค่ะ หลังจากที่มาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพของภาครัฐจะทยอยสิ้นสุดลงในเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะ
มาตรการต่างๆนะคะ ช่วยในเรื่องของการดูแลค่าครองชีพของประชาชนได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากเรื่องนี้ออกไป ภาวะเศรษฐกิจไทยยังไม่ได้ประสบกับภาวะเงินฝืดนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ ช่วงหน้ากลับมาหาหุ้นที่ outperform ตลาดในช่วงเวลานี้กันค่ะ
คณะกรรมาธิการยุโรประบุ X ByteDance เจ้าของแพลตฟอร์ม TikTok และ Booking ดอท คอม อาจมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ คือมีผู้ใช้งานต่อเดือนมากกว่า สี่สิบห้า ล้านคน มีมูลค่าในตลาดมากกว่า เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านยูโร หรือ แปดจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ ในการเป็นผู้เฝ้าประตูตามกฎหมายของตลาดดิจิทัล ซึ่งจะมีความรับผิดชอบในการดูแลสภาพแวดล้อมด้านธุรกิจออนไลน์ ให้ดำเนินไปอย่างยุติธรรมสำหรับภาคธุรกิจและผู้บริโภค เปิดทางให้แอปพลิเคชันสามารถทำงานร่วมกับคู่แข่งได้ Amazon Web Services หน่วยงานด้านคลาวด์ในเครือ อเมซอน ดอท คอม เตรียมเปิดตัวศูนย์ข้อมูลในซาอุดิอาระเบียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมแผนลงทุนมากกว่า ห้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ช่วยให้ลูกค้าสามารถจัดเก็บเนื้อหาและใช้งาน Workload ได้อย่างปลอดภัยและความเร็วที่สูงขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้น หลังกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบีย ได้นำเสนอซาอุดิอาระเบียในฐานะศูนย์กลาง เอ ไอ นอกสหรัฐ เทสลาเผชิญความท้าทายในตลาดยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างจีน สมาคมรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแห่งประเทศจีนเผยว่า โรงงานกิกะแฟคทอรี่ในเซี่ยงไฮ้ของเทสลาในเดือนกุมภาพันธ์ ส่งมอบรถยนต์ อี วี ลดลงกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หกหมื่นสามร้อยหกสิบห้า คันเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า และลดลงสูงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่สงครามราคากดดันให้เทสลาต้องลดราคารถยนต์รุ่นโมเดล สาม และรุ่นโมเดล Y ลงประมาณ สี่พันแปดร้อย ดอลลาร์ ให้กับลูกค้าในจีนแผ่นดินใหญ่
ช่วงนี้มาดูทิศทางการลงทุนกันบ้างค่ะ วันนี้จะไปดูหุ้นที่ outperform ตลาดนะคะ โดยเฉพาะในหุ้นของกลุ่มเกษตรนะคะ มีอะไรติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ที่ช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกกังวลใจ เพราะว่าเพิ่งประกาศเสร็จไปเรียบร้อยผลประกอบการไตรมาสที่สี่นะคะ บางค่ายบอกว่าโอเคมันมันดูแย่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีการปรับลดประมาณการสำหรับปี หกเจ็ด บางค่ายบอกว่าเออไม่นะ ก็ยังคงประมาณการเอาไว้ที่ระดับเดิม ในมุมมองของคุณสุโชติแล้วก็ เค เจ ไอ เองเราประเมินในเรื่องนี้เอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับอันดับแรกเลยต้องแยกก่อนระหว่าง
ค่ะ
สิ่งที่ทางฝ่าย research เราประเมินกับสิ่งที่เป็น
อือฮึ
consensus นะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยมองมุมของ consensus นะครับแต่โอเคเราต้องมาดูสิ่งที่ฝ่าย
ค่ะ
research เราประเมินก่อนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผลประกอบการที่ออกมาของปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะต่ำคาดเพราะมีรายการพิเศษขนาดใหญ่
อือฮึ อืม ค่ะ
นะย้ำเนี่ยขนาดใหญ่ของบริษัทไม่กี่บริษัท
ค่ะ
นะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะถ้าพูดกันทางภาษาทางบัญชีเนี่ยก็เป็นการทำบิ๊กบาท
อะฮะ
นะครับหรือมองว่าตลาดหุ้นก็ไม่ได้ดีละทำกำไรไปนักลงทุนก็ไม่ reward ให้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรทางบัญชีใส่ไปให้หมดเลยดีกว่าเป็นการทำบิ๊กบาท
อืม อือฮึ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น EGCO ไอ วี แอล True บี ที เอส ทียู
อือฮึ
หรือ Thai Union พวกนี้นะครับจะเห็นว่ามีการทำรายการพิเศษทางบัญชีค่อนข้างก้อนใหญ่
อืม
นะฮะในไตรมาสที่สี่ที่ผ่านมาก็เลยอาจจะทำให้นักวิเคราะห์บางท่านนักกลยุทธ์บางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าถ้าดูตัวเลขกันตรงๆก็คือกำไรแย่กว่าคาดแบบมากๆนะต้องย้ำย้ำคำว่าใส่ใส่ไม้ยบกคำว่ามากๆนะครับแต่ว่ามาดูไส้ในกันจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าต่ำกว่าคาดแต่ไม่ได้มากนักนะครับยังยังไม่ถึงขั้นแบบต่ำกว่าคาดมากกว่าเกิน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ๆ ค่ะ อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่าคาดจริงนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าดูกันเป็นรายตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเท่าที่ผมนั่งนับมาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีตัวเลขเป็นทางการแต่ว่าเท่าที่ดูผ่านๆตาเนี่ยส่วนใหญ่จะดีกว่าคาดนะครับถ้าเป็นรายตัวเพียงแต่ว่าพอมาเอากำไรรวมทุกตัวแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะมีหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวที่ถ่วงลงมาก็เลยทำให้สุทธิแล้วเนี่ยมันแย่นะแย่กว่าที่คิดนะครับแล้วก็ไปแย่ด้วยรายการพิเศษซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ ค่ะ อา
นะครับขณะที่นะครับถ้ามาดูประมาณการกำไรปีนี้นะครับประมาณการกำไรปีนี้นะครับหลังจากที่เริ่มทยอยมี
ค่ะ
analyst meeting นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย outlook เนี่ยอาจจะเริ่มมีการทยอยลดประมาณการสำหรับหุ้นในบางกลุ่มลงบ้างเล็กน้อยนะครับย้ำว่าเป็นบางกลุ่มนะครับเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่บางกลุ่มก็ยังดูดีเป็นภาพที่ดูดีอยู่เช่นหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับยังคงมอง
ค่ะ อืม
outlook ดีกว่าปีที่แล้วค่อนข้างแน่นอน
ค่ะ
นะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานเป็นต้นนะครับสำหรับหุ้นที่อาจจะดูแล้วอาจจะแผ่วกว่าที่คิดเนี่ยนะครับก็อาจจะไปมองที่หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ตอนนี้เนี่ย
อืม
guidance จากที่ประชุมนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยมองในมุมที่อาจจะดูแล้วไม่ได้สดใสนักตามเศรษฐกิจโลกนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเดียวที่ผมสังเกตนะครับแล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ อืม
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงด้าน downside นะครับขณะที่กลุ่มอื่นๆนะครับอย่างที่บอกคือหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยแทบจะไม่มีผลนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวตอนนี้ถือว่า guidance ที่ผู้บริหารให้มาเนี่ยดีกว่าที่เคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวดีกว่าหุ้นในกลุ่มค้าปลีกดูดีขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้มีผลในเรื่องของการปรับลดประมาณการลงมากนักนะครับโอเคแต่ถ้าไปดูใน
อืม
Bloomberg Consensus นะครับสองเดือนที่ผ่านมาเดือนกุมภาพันธ์นะครับมกราคมกุมภานะครับสองเดือนที่ผ่านมามีการปรับลดประมาณการลงเนี่ยสักประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับณสิ้นปีนะฮะณต้นปีแล้วกันต้นปีมกราคมเนี่ยผ่านมา
ค่ะ อืม
สองสาม เดือนเนี่ยเราปรับลดประมาณการมาสักประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ละ
อือฮึ
นะครับก็ถือว่ามีการปรับลดลงมาพอสมควรเช่นกันนะครับหลังจากที่มีการทยอยรายงานผลประกอบการแล้วก็
ค่ะ
analyst meeting
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยสะท้อนมาที่ Set Index นะครับแม้ว่าถ้าไปดูกันจริงๆผมเชื่อว่าไม่ได้ลดเยอะนะครับแต่ว่าบังเอิญตลาดมองตัวเลขที่เป็น consensus นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกระทบมาที่ดัชนี
อือฮึ
Set Index ไปด้วยนั่นเองนะครับ
อือฮึ มีนานี้วางแผนลงทุนยังไงให้พอเก็บกำไรมีเงินสดเข้าพอร์ตได้บ้างคะ
ช่วงมีนานี้เนี่ยผม
ค่ะ
คงไม่ได้หวังอย่างที่บอกนะฮะไม่ได้หวังว่าจะขึ้นในเดือนเดียว
ค่ะ อะฮะ
นะครับแต่ว่าเน้นย่อรับแล้วกันเราไปลุ้นกันอีกทีสักประมาณเมษาพฤษภานะครับก็มันก็จะมีหุ้นบางกลุ่มนะครับที่ผมเชื่อว่าลงมาเนี่ยน่าจะ
ค่ะ
outperform แล้วกันใช้คำว่า outperform แล้วกันคือลงลงน้อยกว่าตลาดหรือถ้าขึ้นก็ขึ้นมากกว่าตลาดได้
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับถ้าไปดูแต่ละกลุ่มเลยละกันนะครับผมมองว่ากลุ่มตอนนี้ที่น่าสนใจเนี่ยตอนนี้เนี่ยธีมหลักๆเนี่ยผมไฮไลท์ไปที่ภาวะปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามมันไปเพราะว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้ดูเหมือนแบบอืมก็เอลนิโญไม่ได้แรงนะครับคนก็เลยมองข้ามกันไปแต่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มรู้สึกแล้วผิวเราเริ่มเริ่มร้อนๆเริ่มแสบๆ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ เริ่มไหม้แล้วนะ
เริ่มแสบๆนะฮะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เอลนิโญเนี่ยค่อนข้างจะมีผลในช่วงฤดูร้อนนี้ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มสินค้าเกษตรนะครับผมมองว่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
outperform นะครับน่าจะมีโอกาส outperform ในช่วงฤดูร้อนนะครับมีนาเมษาพฤษภานี้แหละนะครับกลุ่มสินค้าเกษตรที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ที่ผมมองเนี่ยว่าค่อนข้างเห็นภาพค่อนข้างชัดเนี่ยกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยางพารา
ค่ะ อือฮึ
นะฮะยางพารานะครับยางพาราตอนนี้เนี่ยก็สองมุมเลยนะครับหนึ่งคือเป็นฤดูร้อนด้วยเป็นฤดูที่เขาเรียกว่ายางผลัดใบนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
กรีดยางไม่ได้นะฮะกรีดยางก็เดี๋ยวยางยืนต้นตายนะครับถ้ากรีดเยอะเกินไป
อือฮึ อืม
นะครับแล้วก็เอลนิโยอีกนะครับมันไม่ใช่แค่ไทยนะฮะมาเลอินโดที่ปลูกป่าปลูกยางพารากันเยอะๆเนี่ยก็กระทบไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งของอุปทานเนี่ยหายไปนะฝั่งของอุปทานเนี่ยหายไปนะครับขณะที่ฝั่งของ
ค่ะ ค่ะ
demand นะครับตอนนี้เนี่ยจีนแล้วก็คาดหวังทางจีนแหละนะครับถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยมีการอัดฉีดมาตรการต่างๆแล้วมันได้ผลนะครับหรือไม่ได้ผลก็ตามเนี่ยหรือได้ผลแค่เล็กน้อยก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยๆอุปทานที่หายไปเนี่ยน่าจะทำให้ราคายางพาราเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็โฟกัสไปที่ตัวหลักของกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อือฮึ
เอส ที เอ นะครับหรือหรือศรีตรังนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว เอ็น อี อาร์ หรือหุ้น เอ็น อี อาร์ หรือ เนอร์ นะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ตามข่าวกันต่อกับเรา Money Today ค่ะ มาดูกิจกรรมดีๆจากทางอาลีอันอยุธยาประกันภัยกันบ้างนะคะ ล่าสุดเลยค่ะ ทางบริษัทได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลนะคะ
ค่ะ
ที่เรียกว่า Best Garage and Surveyor Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยทางมิสเตอร์ลาสไฮบุสกี้ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บมจ.อาลีอันส์อยุธยาประกันภัยค่ะ เปิดเผยนะคะว่า อาลีอันส์อยุธยาประกันภัย ได้จัดพิธีมอบรางวัล Best Garage and Surveyor Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เพื่อที่จะยกย่องอู่ซ่อมรถยนต์ และบริการสำรวจภัยที่สร้างผลงานคุณภาพในการให้บริการลูกค้ายอดเยี่ยม แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ก็คือรางวัลอู่ซ่อมรถยนต์ยอดเยี่ยม สิบห้า รางวัล และรางวัลบริษัทสำรวจภัยยอดเยี่ยม สิบห้า รางวัล ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มตามภูมิภาคเลยนะคะ ได้แก่พื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคตะวันตกรวมถึงภาคใต้ค่ะ ซึ่งอู่ซ่อมรถยนต์ที่รับรางวัลนะคะ จะได้รับโล่เกียรติยศ และป้ายโครงการอู่เบสกาลาดอาลีแอนส์อยุธยา และบริษัทสำรวจภัยที่รับรางวัลจะได้รับโล่เกียรติยศพร้อมกับประกาศนียบัตรค่ะ
It will help us on customer satisfaction. So on everything we are doing, we are really about customer satisfaction, particularly when it comes to service touch points. And uh, we are working with all our partners, um, all our contributors to optimize um, those touch points. So we have throughout the country seven, more than seven hundred um, garages who are working with us. And we have a lot of, you know, expert garages in there. So this event will help to recognize the good service and also create a little bit of a competition with everyone within the network to step up and to do an even better job for the customer. To the winners, you well deserve it. You well deserve it. Many of you have five-star rating, close to five point oh, which is the best score. Very, very well done.
Thank you so much.
และการมอบรางวัล Best Garage and Surveyor Award สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบริษัทพันธมิตร ในการส่งมอบบริการที่เป็นเลิศให้กับลูกค้าบนมาตรฐานเดียวกัน และเป็นแรงผลักดันนะคะ ให้พัฒนาบริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่สามารถสร้างความมั่นใจในการใช้บริการให้กับลูกค้านะคะของ อลิอันซ์ อยุธยาประกันภัยแหละค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ เราไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของแวดวงสถาบันการเงินกันบ้างนะคะ การให้ใบอนุญาตหรือว่า License Virtual Bank นะคะ จากทางด้านของกระทรวงการคลังค่ะ ที่ล่าสุดนั้นมีการประกาศนะคะ ให้มีการขอใบอนุญาตได้แล้วค่ะคุณพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังได้ออกประกาศกระทรวงการคลัง ตั้งหลักเกณฑ์ในการจัดตั้ง Virtual Bank กำหนดวิธีการเงื่อนไขการขอประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์แบบไร้สาขา สามารถยื่นคำขออนุญาตผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยได้ภายใน หก เดือน นับตั้งแต่วันที่ประกาศมีผลบังคับใช้ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาร่วมพิจารณากับธนาคารแห่งประเทศไทยภายในระยะเวลา เก้า เดือน และไม่กำหนดจำนวนใบอนุญาต โดยหลังจากได้รับใบอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วต้องพร้อมเปิดให้บริการภายใน หนึ่ง ปี ต้องมีการตั้งสำนักงานใหญ่ในประเทศไทย และมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า ห้าพัน ล้านบาทในระยะแรก และไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทในระยะเวลาปกติ สามารถที่จะจัดตั้งเป็นบริษัทร่วมทุนหรือว่า Joint Venture เพื่อผสานความเชี่ยวชาญเฉพาะได้โดยได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยทางด้านของคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าธนาคารพาณิชย์ไร้สาขามุ่งเน้นบริการทางการเงินแก่ผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำและ เอส เอ็ม อี สอง กลุ่มที่ไม่ได้รับบริการทางการเงินอย่างเพียงพอหรือว่า underserved และ สาม กลุ่มที่เข้าไม่ถึงบริการทางการเงินหรือว่า unserved และ สี่ กลุ่มเข้าไม่ถึงสินเชื่อและกลุ่มที่เป็นหนี้นอกระบบค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแล้วก็ต้องจับตากันนะคะสำหรับ Virtual Bank ในไทยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในหนึ่งปีนี้จะได้เป็นการยกระดับการให้บริการสำหรับพี่น้องประชาชนกันด้วยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ